สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับพี่น้องนะ พวกเราทีมสี่สหายนะครับ ก็เตรียมนะ ส่งมอบบ้านให้กับแม่เปานะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้นะฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ นะ ก็เตรียมตัวเนาะ เก็บเต็นท์นะครับนะ ที่จะเดินทางกลับบ้านเนาะ ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับพี่น้อง เนื่องจากเรายังมีภารกิจนะ ที่จะต้องทำนะ ที่บ้านของแม่เปานะครับ ก็เล่นผม โอ้โห จะนอนดึกเลยนะฮะ เพราะว่าน้ำไม่ไหลนะครับ น้ำไม่ขึ้นถังนะฮะ น้ำมันออกอยู่นะฮะ FC แต่มันไม่ขึ้นถังนะทุกท่าน สาเหตุมันเป็นแบบนี้นะครับ FC นะ <coughs> เดี๋ยวเช็คดูก่อน มันออกหรือเปล่านะฮะ นี่ น้ำมันออกอยู่นะฮะ FC นะ โอ้ ถั่วผมก็ออกแล้วเนาะ สาเหตุนะพี่น้อง FC ท่อนี่มันไหลลงมานะครับ แต่มันมาแยกอยู่ตรงนี้นะฮะ มันมาแยก มันจะมีอีกเส้นหนึ่งเนาะ ไปทางนู้นนะครับพี่น้อง ไปทางนู้น แล้วทีนี้มันไม่ดันขึ้นมาตรงนี้นะฮะ มันมาถึงนี่ นี่คือน้ำท่อไหลลงมาจากภูเขานะครับ มันมาถึงตรงนี้นะฮะ มันไหลลงไปนู่นนะ มันไหลลงไปทางนู้น เพราะว่าเขาเปิดนะฮะ ถ้าทางนี้เปิดใช้นะ น้ำมันจะไม่ไหลนะ มันจะไม่ไหลขึ้นมาทางนี้นะฮะ เพราะว่าด้านนี้มันสูงนะครับ มันจะไหลลงไปทางต่ำนะครับ ผมก็เลยเมื่อคืนนี้คิดไปคิดมา มันเป็นอะไรน้ำถึงไม่ขึ้นถังนะ ผมก็เลยมาปิดวาล์วนะ ปิดวาล์วปุ๊บนะ น้ำขึ้นถังทันทีนะครับผม อ๋อ เมื่อคืนนี้ก็ แล้วทีนี้ขึ้นถังมันขึ้น มันไม่แรงนะ ผมก็เลยสังเกตนะ มันเป็นอะไรเนาะ ผมก็เลยไปหมุนลูกลอยออกนะ หมุนลูกลอยออก โอ้โห พี่น้อง เศษใบไม้ เศษอะไรเนาะ มดนะ เล็กๆ นะครับ มันติดอยู่ที่กองนะ ผมก็เลยทำการล้างนะ ล้างลูกลอยนะ ก็ <coughs> ปล่อยเนาะ ล้างลูกลอยเสร็จแล้วก็เอาใส่ ทีนี้ตอนเอาใส่นะฮะ โอ้โห เล่นซะเหนื่อยเลยเนาะ นะ หมุนยังไงก็ไม่ตรงเกลียวนะฮะ FC นะ จน 4 ทุ่มกว่าๆ นะฮะ นะ ตอนนี้น้ำก็ปกติแล้วนะฮะ FC น้ำไหลขึ้นถังปกติเรียบร้อยนะ เตรียมถังนะ <coughs> นี่ฮะ ต่อไปเนาะ ถ้าน้ำไม่ไหลเรามาปิดวาล์วตรงนี้นะฮะ เพราะว่าพี่น้องเขาใช้เนาะ เส้นทางนี้นะฮะ ตอนคืนนี่เรามาปิดนะ ตอนเช้าเราไปเปิดนะฮะ ก็หลังจากที่ส่งมอบเนาะ ส่งมอบบ้านแม่เปาเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงนะ งบประมาณนะ ให้พี่น้องฟังนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับพี่น้อง นี่นะ โอ้ แจ๋วเลยนะครับ นี่ ถั่วอะไรไม่รู้นะ ถั่ว เขาเรียกว่าถั่วพุ่มนะ แต่มันเป็นเครือขึ้นมาแบบนี้เนาะ แต่มันก็ออกแล้วนะ FC นี่
สาวนี้
แจ๋วเลยนะ ถั่วของผม เออ กะหล่ำนี่ โอ้ย มันไม่อันนี้แล้วนี่ เนอะ มันไม่ห่อแล้วนี่เนาะ แบบนี้นี่ พี่น้อง โอ้ย เสียแล้วนี่ โอ้ บ้งกินนะ ตัวอื่นห่อนะ นี่ เสียอันเดียวนะ FC นี่ ตัวนี้ บ้งกิน <coughs> ตัวนี้ก็ห่อแล้วนะฮะ นี่ เริ่มห่อแล้ว <coughs> เก็บเลยไหม เก็บเลยไหม
เก็บเลย เดี๋ยวแหละ
โอ้ เก็บไม่ต้องช่วยก็ได้หรอกเนาะ
เก่งอยู่
เก่งอยู่ ตอนเก็บนะ
ตะกลาง
มัน เอ้า เก็บมันง่ายอยู่ ถ้าจะเก็บก็จะเก็บช่วย
เออ
อ๋อ
คิดมากมายนะ
มันคิดอะไรมากมาย
เยอะ เยอะปวดหัว
โอ้ย
คิดเยอะๆ คิดเยอะก็จะปวดหัวแหละ
ใช่ นะพี่น้อง โอ้ อ้าว เนาะ
ไม่ไล่ก็ไม่ไล่
<coughs> ไปไม่เป็นเลยนะฮะ FC โดนเบรกนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ
เบรกไม่มัน
เบรกยางแตกเลยนะฮะพี่น้อง
เบรก
อ๋อ โอ้ย โดนยางแตกเลยนะครับ
บ่าวไทโซ่ สวัสดีครับ
<coughs> รอคุณนะกูใด
อ๋อ คุณนะกูใดนะผมเรียกว่าสวัสดีทุกท่านนะ
บ่าวไทโซ่ โอ้โห นี่นะ
นี่ก็เก็บเต็นท์
<laughs>
มาทุกวันร้อนแล้วยัง
เออ เออ
เดี๋ยวก็จะวันนี้เดินทางกลับบ้านครับ ช่วงบ่ายๆ ครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็ช่วงบ่ายนะครับ
ฮะ เมื่อคืนร้อนเหรอ
ร้อนดิ
โอ้
เจอแสงประหลาดเข้าไปอ่ะ
เออ
เอกกี้บอกว่า ตอนแรกบอกว่าจะ เองไปนอนเต็นท์พี่บ่ายช่วงขอเต็นท์สองตัวแล้วกัน กลัว กลัวแบบโจ้มือ โอ้โห เอากลัวหายไปเลย นอนกอดก้นให้ผมอีก โอ้ย ร้อน ผมร้อนมากกว่าเขานี่ ก้นร้อนเลย
อ่ะ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ